สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมพีใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ ล่าสุดก็มีประกาศ confirm การสร้างซีซั่นที่ 2 กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหนึ่งในสุดยอด anime แห่งปี 2019 อย่าง Vinland Saga โดยตัว trailer ตัวใหม่ก็เพิ่งได้ถูกเปิดเผยไปเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นวันครบรอบ 2 ปีของ anime เรื่องนี้อย่างพอดิบพอดีเลยล่ะฮะ จากในตัว trailer ที่ปล่อยออกมาให้เราได้ชมกัน ก็ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรใหม่ๆ มากนัก นอกจากบอกแค่ว่าตัวซีซั่น 2 นี้กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการสร้าง และได้เห็นตัวทอร์ฟินพระเอกของเราในเวอร์ชั่นที่โตขึ้นเท่านั้นเอง ในซีซั่นที่ 2 นี้นะฮะ จะได้ผู้กำกับและผู้ออกแบบตัวละครคนเดิมกลับมาดำเนินการสร้างต่อ แต่ก็ยังไม่ประกาศออกมานะครับว่าสตูดิโอที่ทำ anime เรื่องนี้นั้นจะยังคงเป็น Wit Studio ที่เคยทำในซีซั่นที่ 1 อยู่ไหม หรือจะถูกเปลี่ยนมือไป อันนี้ก็ยังไม่ทราบแน่นอนนะฮะ ซึ่งทางตัวผู้แต่งอย่างคุณยูกิมุระมาโกโตะเอง ก็ได้ทวิตบอกว่าเขาดีใจกับการมาของซีซั่นที่ 2 เอามากๆ และยังคงตั้งตารอประกาศถัดไปสำหรับเรื่องนี้อยู่ นั่นก็หมายความว่าสำหรับวันฉายและข้อมูลอื่นๆ ก็ทำได้แค่ต้องรอและหวังว่าทาง Official จะประกาศออกมาในเร็วๆนี้เท่านั้น สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จัก anime เรื่องนี้นะฮะ ก็มาทำความรู้จักกันคร่าวๆสักหน่อยดีกว่า โดย anime เรื่องนี้ถูกสร้างมาจากมังงะในชื่อเดียวกันของอาจารย์ยูกิมุระมาโกโตะ ตัวมังงะนั้นได้มีการตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 2005 ซึ่งณตอนนี้นะฮะก็เข้ามาถึงช่วงท้ายของเรื่องกันแล้ว ซึ่งหลายๆคนคงถึงกับบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในมังงะที่มีคุณภาพระดับน้องๆมังงะ masterpiece อย่างวากาบอนหรือเบอร์เซิร์กกันเลยทีเดียว โดยการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นแนวแอคชั่นอิงประวัติศาสตร์ที่มีเนื้อหาอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 11 ของทวีปยุโรป ซึ่งมีเนื้อเรื่องที่สุดแสนจะ dark และเข้มข้นเร้าใจ ถ้าหากใครเคยอ่านประวัติศาสตร์มาก่อน อาจจะไม่ค่อยรู้สึกแปลกใหม่นะ แต่ความสุดยอดของ anime เรื่องนี้ก็คือการเล่าเรื่องที่เดาทางยาก ชิงไหวชิงพริบปรัชญาอันลุ่มลึก ดราม่าที่กินใจ และการพัฒนาของตัวละครในเรื่องที่ทำออกมาได้มีเสน่ห์และสมเหตุสมผลสุดๆไปเลยล่ะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเข้มข้นถึงใจแน่นอน แต่เนื้อหานั้นค่อนข้างจะรุนแรงไปสักหน่อยสำหรับน้องๆหนูๆนะฮะ ก็อาจจะต้องมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำอยู่ข้างๆน่าจะดีกว่า ตัว anime ในซีซั่นแรกนั้นมีทั้งหมด 24 ตอน โดยมีสตูดิโอสร้างอย่าง Wit Studio ผู้ทำ Attack on Titan ทั้ง 3 ซีซั่น ซึ่งฝากผลงานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้งานภาพจะไม่ได้สวยเทียบเท่ากับต้นฉบับในมังงะ แต่ฉากต่อสู้นั้นต้องบอกเลยฮะ ว่าทำแอนิเมชันออกมาได้อย่างลื่นไหลและมันมากๆเลย อีกทั้งฉากหลังที่มีความสวยงามรวมถึงการแสดงออกทางสีหน้าของแต่ละตัวละครที่สื่อถึงอารมณ์ได้เป็นอย่างดี และ anime เรื่องนี้นะฮะยังมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีเอาเรื่องเลยทีเดียวสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยดูบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเรื่องนี้เป็นอันขาด ไหนๆแล้วก็ถือโอกาสทบทวนเรื่องย่อของซีซั่นแรกกันสักหน่อยดีกว่านะฮะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูหรือลืมๆไปบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยฮะ โดยในเรื่องของ Vinland Saga ในซีซั่นแรกจะกล่าวถึงทอฟิน ลูกชายของอดีตยอดนักรบผู้แข็งแกร่งที่หลบหนีจากสงครามมาใช้ชีวิตอย่างสงบ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อวันหนึ่งอดีตของเขาก็ตามมาถึงที่ และเรียกให้เขาหวนกลับเข้าสู่วังวนแห่งสงครามอีกครั้ง ซึ่งทอฟินตัวเอกของเราก็เลยต้องเข้าไปพัวพันกับมหาสงครามที่มีอะไรอีกมากมายที่ตัวเขาเองก็ยังไม่เข้าใจมากนะ และเมื่อเวลายิ่งล่วงเลยไป ก็ยิ่งทำให้ตัวเขาเติบโตขึ้น พร้อมกับไฟที่คลุกรุ่นอยู่ในหัวใจ เหตุการณ์ต่างๆ จะดำเนินไปในทิศทางไหน ยังไงก็ลองไปหาดูเพิ่มเติมกันได้เลยฮะ และสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับตัว trailer ที่เพิ่งถูกปล่อยออกมา หรืออยากจะบอกเล่าเหตุผลเพื่อป้ายยาคนอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของผมพีใน Online Station Scoop ลงแล้ว ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ